สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุริยาพรภูสันตินะคะ อาชีพเกษตรกรค่ะทำสวนมังคุดในอำเภอคุระบุรีค่ะ อยู่หมู่2ตำบลบางวัน จังหวัดพังงานะคะ ในพื้นที่สวนมังคุดแปลงนี้ค่ะ จะเป็น 11 ไร่ที่มีอายุประมาณ 60 ปีค่ะ โดยพื้นที่ทั้งหมดจะประมาณ 55 ไร่ เป็นมังคุดทั้งหมดจำนวนเกือบ 800 ต้นค่ะ เริ่มต้นมาจากที่แม่ชื่อนางมุกดานะคะ มานาคปณิธิ ต้องการที่จะหาพื้นที่ทำสวน แล้วก็ได้มาได้พื้นที่แปลงนี้ในพื้นที่ 55 ไร่ จากเดิมเป็นสวนเงาะมาก่อนค่ะ และตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราเอาเงาะออกหมด ก็กลายเป็นแปลงมังคุดแปลงเดี่ยว ความคิดที่เริ่มในการทำสวนนะคะ ก็คือการได้กลับมาช่วยงานที่บ้านค่ะ จากเดิมทำงานออกแบบอยู่ที่กรุงเทพ เมื่อกลับบ้านมาได้ประมาณสักช่วงอายุสัก 20 28นะคะก็ได้เริ่มช่วยการขายปลีกมังคุดในตลาด ช่วยการคัดเกรด จนกระทั่งเมื่อ 8 ปีที่แล้วค่ะ ได้เริ่มมาทำการผลิตอย่างจริงจัง โดยการทำทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่เริ่มคัดการผลิตแล้วก็การพ่นยาการใส่ปุ๋ย ก็จะเรียนรู้การผลิตต่างๆค่ะ จากเดิมที่เป็นการทำสวนมังคุดผิวมันอยู่แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ คือเรามีการที่ว่าแม่เขาสอนว่าต้องทำยังไงอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะต่อไปเราจะมาสอบถามพี่จ้อยนะคะ ในการบริหารจัดการสวนโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างไรบ้างคะภายในสวน
ในสวนพื้นที่ 55 ไร่นะคะ ก็จะใช้ด้วยการที่ว่ามีการวางแผนทั้งระบบน้ำแล้วก็ระบบการที่ว่าจะให้รถสามารถเข้าไปทำงานได้ทุกพื้นที่ค่ะ มันจะสะดวกในการทำงานในการพ่นยา แล้วก็การเก็บเกี่ยว จะทำให้สามารถบรรทุกผลผลิตออกไปได้โดยง่ายอะค่ะ โดยต้องใช้แรงงานคนน้อยแล้วก็ทำงานได้อย่างสะดวกว่องรวดเร็วอะค่ะ ในปัจจุบันก็ได้มีการนำรถพ่นยา แอร์บรัชมาใช้นะคะ เพราะว่าสามารถทำงานคนเดียวได้ สะดวกแล้วก็เร็วรวดเร็ว หมายถึงว่าทันสภาพอากาศ เราอาจจะแบบว่าพอมีจังหวะพ่นเราก็จะสามารถพ่นได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้แรงงานมากอะค่ะ แล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดการใช้จำนวน สารเคมีลงได้ เพราะว่ามันสามารถพ่นได้เร็วขึ้น ทำงานในระยะที่มันสั้นขึ้น
การลงนะคะโอเค
ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะให้พี่ก้อยนะคะอธิบายเกี่ยวกับการจัดการสวนหลักการจัดการสวนการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ GAP นะคะว่ามี ขั้นตอนการบริหารจัดการสวนอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะในการจัดการสวนนะคะ เราจะใช้ GAP ในการควบคุมการผลิตค่ะ ในการใช้ GAP ของเรานี้ค่ะก็คือเราจะใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยต่อการผลิตในทุกครั้งอะค่ะก็คือจะไม่ได้ใช้สารเคมีมากจนเกินไป แล้วก็ใช้สารเคมีที่ได้รับรองมาตรฐานในปริมาณที่ถูกต้อง แล้วก็จำนวนที่เหมาะสมในแต่ละครั้งนะคะ จากการจัดการสวนนะคะ ก็คือ เราต้องการจะลดต้นทุนด้านการใช้ปุ๋ยอะค่ะ เราก็ต้องมีการส่งค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อให้เรารู้ว่าการที่ใช้ปุ๋ยเคมีให้เหมาะสมกับพืชของเราคือค่าอะไรนะคะ ก็คือพอเมื่อเราส่งตรวจเสร็จ เราก็จะได้ปุ๋ยสั่งเขาเรียกอะไรสามารถสั่งทำปุ๋ย
บริษัท ใช่
ที่เหมาะสมกับมังคุดนะคะ ในสูตรที่ใช้ ตอนนี้ก็คือ 15 5 20 จากการค่าวิเคราะห์ดินก็คือทำให้เราสามารถทราบความต้องการของพืชค่ะ แล้วเราก็ ในเมื่อเราวิเคราะห์ดินเสร็จเราก็สามารถใช้โดโลไมต์ปรับค่ากรดด่าง ของดินเพื่อให้ใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จากเดิมเราเคยตรวจเมื่อสักเริ่มต้นสักเมื่อ 20 ปีก่อนนะคะ ค่า pH สูงมากก็คือประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ 3.8 นะคะ แล้วก็มีการหว่านโดโลไมต์ทั้งแปลงแล้วเมื่อ 20 กว่าปีก่อน แล้วก็ตรวจมาเป็นระยะระยะค่ะ โดยล่าสุดก็คือเราจะได้ที่ 4.8 ก็คือค่านี้ก็จะไม่เปลี่ยนแต่ก็ในการใส่โดโลไมต์3 กิโลต่อต้นต่อปี 3-5 กิโลค่ะ ต่อต้นต่อปี ก็จะช่วยให้เรายังรักษาค่า pH ที่ 4.8 ได้
ค่ะ
อาจจะถือว่าไม่สูงไม่สูงมาก ยังไม่เหมาะสมมากก็เราก็ยังปรับค่านี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้ ดินสามารถ ดูดปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ
ดูด
แล้วก็จะอาจจะ จากผลการวิจัยเราก็อาจจะช่วยลดการเป็นเนื้อแก้วยางไหล เหมือนกับเป็นการเพิ่มแคลเซียมให้กับโครงสร้างของพืชค่ะ
ใช่
ก็การ ทำแบบนี้ก็สามารถทำให้เรามีมังคุดที่มีเนื้อแก้วยางไหลลดลงเห็นได้ชัดค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนว่าเป็นการเพิ่มคุณภาพให้กับ
ใช่ค่ะเป็นการเพิ่ม
ผลผลิต
คุณภาพผลผลิต
ของเรา
ค่ะ
ค่ะ
การตัดแต่งกิ่งก็มีผลในการที่ว่าทำช่วงที่พืชคายน้ำเพราะว่าในช่วงที่มีผลผลิตของเราจะเป็นช่วงที่มีเป็นฤดูฝน
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเสี่ยงในการที่ว่าเนื้อแก้วยางไหลได้ง่ายแต่จากการจัดการที่เราใช้โดโลไมต์ปรับปรุงดินมาตลอดเพื่อเพิ่มแคลเซียมอะค่ะก็จะทำให้เราลดการเนื้อแก้วยางไหลลงได้แม้ฝนจะตกในระยะเป็นเดือนติดต่อกันนะคะจากสภาวะปุ๋ยแพงเราก็จะใช้เศษพืชที่เป็น
ค่ะเป็น
เหมือนกับว่าให้เขาเรียกเหมือนคลุมดินเอาไว้แล้วก็ให้เป็นคือลดการใช้ขี้ไก่เนื่องจากการที่ว่าเราตรวจแล้วเรามีค่า
อืม
pH สูงกรดในดินแล้วก็ฟอสฟอรัสของเราเยอะมากเราก็คือทำพอเรารู้ค่าวิเคราะห์ดินเราก็คือไม่ต้องใส่ตัว P เพิ่ม ค่ะก็จะลดถ้าเกิดว่าเราซื้อปุ๋ยตัว P ที่มันถูกลงเราก็จะลดต้นทุนได้ค่ะ โดยการใช้อินทรีย์วัตถุที่เป็นตัวใบมังคุดเองไม่มีการใส่ขี้ไก่เพิ่มค่ะตามที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพได้แนะนำใช้ของอาจารย์สุมิตราค่ะเราใช้
อืม
15 5 20 หรือ 15 5 25 ตลอดฤดูกาลค่ะ ตามความต้องการของมังคุด ค่ะ เฉลี่ย
ตกต้นทุนเท่าไหร่
การใช้ปุ๋ยในช่วงภาวะปุ๋ยแพงเนี่ยค่ะเราก็จะใช้ประมาณ3กิโล หลังการเก็บเกี่ยวก็คือเราจะตัดแต่งกิ่งก่อนตัดแต่งทรงพุ่มให้มันโปร่ง หรือเพื่อเหมือนเพื่อเขาเรียกอะไรเหมือนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อน พร้อมกันทั้งสวนแล้วก็จากนั้นพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวมังคุดเสร็จแล้วค่ะตัดแต่งกิ่งเราก็จะให้ปุ๋ยเพื่อกระตุ้นการแตกใบอ่อน เราก็พยายามทำให้มันแตกใบอ่อนก่อนในช่วงอาจจะ หลังกันช่วงตุลาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้มันพอแตกใบอ่อนแล้วก็จะเกิดการสะสมอาหาร เมื่อใบแก่ช่วง
หลังเก็บเกี่ยวเสร็จ
ใช่ค่ะ พฤศจิกาถึงธันวาถ้าใบ แก่พร้อมที่จะออกดอกถ้าอากาศช่วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ได้ดอก มังคุดในช่วงนั้น แต่ถ้าเกิดไม่ได้เราก็จะมีการ ถ้าอากาศแล้งช่วยอ่ะเราก็สามารถที่ว่าอดน้ำไปสัก 20-30 วันแล้วเราก็จะดูใบให้พร้อมถ้าใบพร้อมเราก็จะให้น้ำกระตุ้นแต่ถ้าเกิดว่าปัญหาของการในพื้นที่เนี่ยก็คือฝนจะมากในทุกปี
ค่ะ
เราก็จะเตรียมต้นให้พร้อมไว้ก่อน ถ้าต้นพร้อมก็คือมันก็พร้อมจะออกดอกอากาศมาเมื่อไหร่ก็จะออกดอกเมื่อนั้นค่ะพอหลังจากออกดอกในการทำมังคุดผิวมันช่วงที่เริ่มจะเป็นปากนกแก้วพอเราดูเปอร์เซ็นต์ปากนกแก้วเยอะเราก็จะพ่นยาเพื่อรักษา ผิวและหูของเราไว้เป็นการทำมังคุดเพื่อการส่งออกก็คือรักษาหูให้เขียวผิวมัน ในระยะแรกก็คือเราจะใช้ระยะ ปากนกแก้วเป็นครั้งแรกก่อนในการฉีดพ่นแล้วอีกประมาณสัก 7-10 วันตามรอบแล้วก็จะพ่นยาเพลี้ยเพื่อรักษา
อื ม
ผิวในการกำจัดเพลี้ยไฟไม่ให้ทำลายผิวของเรา ในการทำมังคุดผิวมันนี่ก็คือแค่3ระยะค่ะพ่นยา แต่ในปัจจุบันอาจจะมากกว่านั้นเพราะว่ามังคุดอาจจะมีหลายรุ่นมากขึ้นแต่การใช้ยาก็จะใช้อย่างเหมาะสมแล้วก็เป็นยาที่ถูกต้องตาม เคมีเกษตรนะคะ
ค่ะ
จะไม่ใช้ยาที่มากเกินไปแล้วว่าเหมือนกับว่าการผสมอัตราใช้ที่ถูกต้องตาม GAP การจัดเก็บ อย่างช่วงนี้ก็อาจจะเป็น พ้นระยะฉีดยาครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะเมื่อลูกเล็กก็คือจะหยุดใช้สารเคมี เพราะว่าไม่มีเพลี้ยมาทำลายผิวแล้วค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยบำรุงลูก ในระยะต่างๆ จนกระทั่งลูกใหญ่แล้วก็ให้น้ำเป็นระยะเมื่อ ช่วงแล้งอะค่ะ ต้องให้น้ำสม่ำเสมอ เพราะว่ามังคุดนี่เป็นพืชที่ว่าไม่สามารถจะขาดน้ำได้ การให้น้ำสม่ำเสมอก็ทำให้เกิดผลผลิตคุณภาพ ที่ดี การควบคุมต้นทุนก็คือเราจะทำที่แบบพอสมควรก็คือ การพ่นยาในแต่ละครั้งเฉลี่ยแล้ว คิดว่าต้นทุนในการทำมังคุดผิวมันของเราจะต่ำนะไม่สูงเท่าตะวันออก เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ ตัวเสริมอะไรมากค่ะ ก็จะทำตามความจำเป็นก็จะประมาณ ไม่น่าจะเกิน 15 บาทต่อกิโลค่ะ ส่วนเรื่องแรงงานก็จะลดแรงงานด้วยการที่ว่า ใช้เครื่องจักรมาช่วยในการพ่นยาใน 55 ไร่เนี่ยอาจจะใช้คนแค่ 1-2 คน แล้วก็พ่นยาแค่ 1 วัน การพ่นยาก็จะใช้ ถ้าเทียบกับการใช้เครื่องจักรมันพ่นได้เร็ว ปริมาณยาที่ใช้ก็จะน้อย ถ้าเทียบกับสวนที่เขาเดินฉีดนะคะ แล้วก็ส่วนสำหรับ การรวมกลุ่มมันก็จะมีเกษตรกรในพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เขาต้องการทำผิวมัน แล้วก็ต้องการรวมผิวมันให้ได้ เพื่อที่จะได้ในการคัดเกรด แล้วก็ได้ราคา ที่เป็นคุณภาพส่งออกของผิวมันหูเขียว ก็เลยทำให้เกิดกลุ่มแปลงใหญ่เกิดขึ้นค่ะ เหมือนกับ เปิดตลาดในพื้นที่ด้วย
อ๋อ
เนื่องจากว่าในพื้นที่ยังไม่มีกลุ่มผิวมันชัดเจน เพราะว่าจำนวนของผิวมันที่นี่น้อย ในขณะที่สวนมังคุดในพื้นที่มีจำนวนมาก
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีการทำผิว เพราะว่าตลาดยังไม่ชัดเจน กลุ่มของการคัดก็ยังไม่ชัดเจน ก็เลยเกิดการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ค่ะ แล้วในปีนี้ก็อาจจะเปิดเป็นตลาดประมูล มังคุดในการที่เราจะคัดเกรด แล้วก็เปิดการประมูลขึ้น แทนที่จะการเป็นการเทรวม มันก็อยากจะส่งเสริมให้เราเกิดได้ราคาที่มากขึ้น แบ่งเกรดชัดเจน แล้วก็คุณภาพก็สมราคา จากการเริ่มต้นที่จะทำแปลงใหญ่นี่คือเราเริ่มมาได้ประมาณ 3 ปีค่ะ ก็จะเริ่มจากการรวมผลผลิตเท่าที่มีก่อน แล้วก็กระจายไป อาจจะเริ่มสักราย2ราย แล้วก็กระจายโดยสหกรณ์
อืม
แล้วก็สกต.สหกรณ์เพื่อการเกษตรใช่ไหมสกต.ค่ะ แล้วก็กลุ่มประชารัฐพาณิชย์ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็คือเราสามารถรวมกลุ่มแล้วก็ขายได้สูงกว่าท้องตลาด อาจจะ 5 บาทถึง 10 บาทนะคะ โดยการช่วยของพาณิชย์จังหวัดด้วยค่ะ
การมีส่วนร่วมในของคนในพื้นที่ค่ะพี่ก้อยได้มีการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการผลิตมังคุด ให้กับบุคคล ในเครือข่ายของเรายังไง
หลังจากได้มีการรวมแปลงใหญ่ มังคุดตำบลบางวันนะคะ เราก็ได้มีสมาชิก จำนวน 30 คนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มให้ความรู้ แล้วก็มีการจัดประชุม มีการให้ความรู้ทางด้านการผลิต ก็จะมีการแบบว่าสอบถามสมาชิกว่าเรา
อืม
มีการผลิตในแบบที่ตรงกันไหม ก็จะมีบางส่วนนะคะ
ค่ะ
ที่เขา ก็ทำการผลิตผิวมันเหมือนกับเรา แล้วก็บางส่วนเขาก็เริ่มเข้าใจใช่เริ่มเข้าใจว่าการทำผิวมันนี่คืออะไร
อืม ก็แตกต่างกันไป ค่ะ
เป็นการใช้สารเคมีที่อันตรายมากเกินไปไหม
อืม
แล้วทำไมเราต้องผลิตผิวมัน
ค่ะ
ก็คือการทำผิวมันก็ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ ส่งเสริมให้กลุ่มหนึ่งเข้าใจว่าการทำมังคุดเกรดส่งออกต้องทำยังไง แล้วก็เขาต้องการจะผลิตตามเราไหม คือเป็นการจูงใจเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้ความรู้สำหรับท่านที่แบบว่ายังไม่เข้าใจในการใช้สารเคมี
ค่ะ
ว่าการใช้สารเคมีเนี่ยมันก็ต้องใช้อย่างถูกต้อง แล้วเราก็จะมีโรงเรียนเกษตรกรมังคุดของจังหวัดพังงาเกิดขึ้น
เกษตรกร
เพื่อให้ความรู้ในด้านไม้ผล การผลิตไม้ผลคุณภาพ ในกลุ่มของเราค่ะ